สวัสดีค่ะ สาเหตุที่ทำไมผู้ประกอบการนะคะ หรือว่านักธุรกิจในรุ่นใหม่เนี่ยจึงต้องมีความเข้าใจเรื่องของการทำตลาดออนไลน์ แล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการวางระบบนะคะ วันนี้เฟิร์นมี case study นะคะมาอธิบายให้ฟังนะคะ คือ วันนี้ผู้ประกอบการหลายๆคนที่ทำธุรกิจนะคะ อย่างเช่นบางคนเนี่ยอาจจะทำอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าบางคนอาจจะทำธุรกิจใดอยู่ แต่พอเมื่อมันมีผลกระทบจากโควิด-19 นะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการตลาดเนี่ย มันทำให้ต้องมีการปรับตัว หลายคนนะคะต้องผันตัวเองมาทำธุรกิจเป็น starter ในไลน์ใหม่เลย คือใน business line ใหม่ที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงกับสิ่งที่ตัวเองเคยทำมานะคะ ดังนั้นวันนี้มีหลายๆคนนะคะที่เป็นลูกศิษย์เฟิร์นที่มา consult นะคะ เขาก็หันมาทำเกี่ยวกับเรื่องของพวกสกินแคร์ค่ะ ผลิตภัณฑ์ความงามนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะยุคใดสมัยใดนะคะ ผู้หญิงก็คงไม่อยากจะปล่อยให้ตัวเองหน้าเหี่ยวเนาะ แล้วก็ <laughs> คือมันเป็นอะไรที่ใช้แล้วหมดไปแล้วมันก็จะใช้ได้เรื่อยๆนะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยที่เห็นครูเฟิร์นนะคะ สามารถมาทำคอนเทนต์นะคะ แล้วก็มาแบบว่าใช้ชีวิตอิสระได้นะคะ ธุรกิจเรามันอยู่บนออนไลน์ ถ้าวันนี้ใครที่มีความเข้าใจเรื่องของการทำออนไลน์แบบเป็นระบบ คุณจะสามารถใช้ชีวิตที่สบายมากขึ้นนะคะ ถ้าวางระบบนะคะ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่อยากจะเอามาแชร์นะคะ มาแบ่งปันให้ทุกคนนะคะ 1 ใครที่อยากจะอยู่รอดนะคะ และอยู่ได้ดีในทุกยุคสมัยในทุกสภาพเศรษฐกิจนะคะ ข้อแรกค่ะ คุณต้องมีการปรับตัว อย่ายึดติดว่าเราเคยทำ business แบบนี้นะคะ วันนี้ให้มองหาว่าอะไรที่มันมี demand แล้วอะไรที่มันเป็นธุรกิจที่มันไปได้ บางครั้งอ่ะมันเป็นแค่ความชอบเล็กๆของคุณนะคะ อย่างบางคนน่ะ คุณเชื่อไหม เขาทำธุรกิจที่เรียกว่าเป็นระดับแบบโครงสร้างอ่ะ ซึ่งผันตัวเองมาทำธุรกิจของกิน เป็นแค่น้ำพริก และเป็นน้ำพริกสูตรคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่คิดใช่ไหมว่าสมัยก่อนเนี้ยเราจะได้มาจับอะไรพวกนี้ แต่ในยุคนี้เมื่อมันเกิดโควิดนะคะ มีการ Delivery มีการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ ของกินเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้ ผู้ประกอบการเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเดินได้แล้วมีรายได้รายวัน อันนี้สำคัญนะคะ จากเมื่อก่อนเราอาจจะเคยทำงานที่ได้ลักษณะเงินก้อนใช่ไหมคะ เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ย แต่พอมาในยุคนี้หลายธุรกิจที่เดินไม่ได้ค่ะ ต้องมาหันทำธุรกิจอะไรที่จะสามารถทำให้คุณน่ะเกิดรายได้ ได้เงินเข้าบ้านเป็นรายวันนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เกิดข้อแรกเลยที่เฟิร์นบอกว่า ต้องไม่ยึดติด ใน business line ที่เราเคยทำมานะคะ ทีนี้ต่อไปข้อ2ค่ะ ข้อ2นะคะ ในยุคโควิดนี้เนี่ย เราต้องยอมรับว่านะคะ ในเรื่องของการที่เราจะมาแบก fixed cost ต่างๆ มันค่อนข้างที่จะสวนกระแสทำไปได้ยาก ดังนั้นการประหยัดค่าใช้จ่ายการลดต้นทุนนะคะ จึงเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการหลายคนเนี่ยทำนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยก็จะต้องลดค่าใช้จ่ายนะคะ ทีนี้ อันที่จะมาทดแทนได้คืออะไรนะคะอันนี้แหละเข้าประเด็นละสำคัญเลยคือวันนี้ค่ะ ถ้าคุณสามารถที่จะวางระบบนะคะในการทำออนไลน์ อย่างเช่น สมมุติว่าเราขายสินค้าใช่ปะคะ ในออนไลน์ คุณก็ต้องมีระบบ อย่างเช่นว่ามีระบบ การรับลูกค้า การตอบคำถามนะคะ การวางระบบอะไรบ้าง แชทบอทนะคะ ตรงนี้มันจะทำให้เรามีร้านค้าที่เรียกว่าพร้อมรับยอดขาย 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ทำให้เราสามารถไปที่ไหนก็ได้ อยู่ตรงไหนก็ได้ค่ะ คือเราอาจจะแบบเหมือนมีแค่คนที่ไว้วางใจได้สักคนหนึ่งอะให้เขาแบบว่าคอยมอนิเตอร์ให้ในส่วนที่บอทตอบไม่ได้ แล้วก็เกิดการ เทรนนิ่ง นะคะ ฝึกฝนบอทของเรา ซึ่งเปรียบเสมือนกับผู้ช่วยฝ่ายขายของเราเนี่ยนะ ให้เขาเก่งๆนะคะ เขาก็จะสามารถที่จะรับลูกค้าได้ตั้งแต่ทักทาย ส่งข้อมูลพื้นฐาน คำถามที่พบบ่อย รวมไปถึงนะคะ การส่งหมายเลขบัญชีเพื่อรับเงิน สรุปยอดขายอะพวกนี้จริงๆเขามีระบบรองรับทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าใครที่กำลังคิดว่าตอนนี้อยากทำออนไลน์ให้มันเป็นระบบนะคะ อันนี้เฟิร์นก็แนะนำเลยค่ะ ควรต้องศึกษาอย่างจริงจังนะคะ กับอีกอันนึงเมื่อคุณวางระบบได้นะคะ เมื่อคุณวางระบบได้แล้วเนี่ย ทีนี้ปุ๊บนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ การโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือว่ารูปแบบของการนำเสนอนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รูปภาพหรือวิดีโอ หรือคุณจะทำเป็นคลิปวิดีโอไหม หรือว่าจะทำแบบเป็นไลฟ์สด หรือเราจะ create แบบไหนให้มันดูน่าสนใจนะคะ ดูน่าติดตาม แล้วก็ทำให้เกิดความน่าเชื่อถือไปด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยผู้ประกอบการควรจะต้องมาทำความเข้าใจแล้วก็ฝึกนะคะ ทักษะต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการนำเสนอนะคะ ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าให้คุณทำเองทุกอย่าง แต่คุณจะต้องมีความเข้าใจเรื่องของ mood and tone นะคะ เรื่องของ เขาเรียกว่ากลุ่มเป้าหมายของแต่ละ product สินค้าของเรานะคะ ว่าในแต่ละสินค้าเนี่ยต้องการลูกค้ากลุ่มไหน แล้วคุณต้องเข้าถึงลูกค้าในแต่ละแพลตฟอร์มนะคะ ซึ่งในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะมีไลฟ์สไตล์และความชอบที่ต่างกันอย่างที่เฟิร์นบอกอะเราจะสามารถมา create หรือว่าสร้างสื่อของเราอะค่ะให้มันตรงใจลูกค้านะคะในแต่ละแพลตฟอร์มได้ยังไง แล้วก็จะเจาะถึงลูกค้าที่เป็นลูกค้าตัวจริงของเราอะค่ะที่อยู่ในออนไลน์ได้ยังไงนะคะ ตรงนี้แหละซึ่ง เป็นสิ่งที่เฟิร์นอยากจะให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีความเข้าใจด้วยตัวเองนะคะ เสร็จแล้วเมื่อคุณเข้าใจเนี่ยเวลาคุณจ้างงาน เวลาคุณแบบว่าไปให้คนอื่นทำอ่ะก็จะสามารถไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับการตลาดนั่นเองนะคะวันนี้ก็มาสรุปให้นะคะ 3 เรื่องหลักๆที่อยากจะเอามาแชร์กันในช่วงนี้นะคะ ซึ่งถ้าหากใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าฉันอยากจะทำออนไลน์อย่างเป็นระบบละ ฉันอยากเข้าใจเรื่องของ digital marketing แบบเต็มรูปแบบ ฉันอยากจะเข้าใจเรื่องของการตลาดโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะ การเจาะกลุ่มเป้าหมาย ขยายยอดขาย target ลูกค้าให้แม่นทำยังไง และสามารถโฆษณาในทางไหนได้บ้างนะคะ เฟิร์นมีคอร์สหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นคลาสที่เรียกขอใช้คำว่าโปรแกรมแล้วกันเนาะ เพราะว่า มันจะรวมทุกอย่างที่บอกมาเลยนะคะ คือตั้งแต่การสร้างความเข้าใจให้เราในเรื่องของการทำออนไลน์ทั้งระบบนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจมือใหม่ที่กำลังเข้ามาในออนไลน์ หรือคุณทำออนไลน์อยู่แล้วนะคะ ในรูปแบบธุรกิจใดก็ตาม แล้วต้องการที่จะไปต่ออย่างเป็นระบบแล้วก็ไม่เหนื่อยนะคะ มีการวางแผนการทำงานที่ ยืดหยุ่นและเหมาะสมนะคะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยค่ะ จะทำให้เราเนี่ยมองเป้าหมายเดียวกันในการทำงาน แล้วทำให้คุณเนี่ยนะคะมีความก้าวหน้าพัฒนาแล้วเดินไปข้างหน้าได้อย่างไม่เหนื่อย แล้วก็ย่นระยะเวลาด้วยนะคะ สำหรับคลาสนี้เนี่ยโปรแกรมนี้มันจะรวมตั้งแต่เรื่องของการ ปรับ mindset ทำความเข้าใจเรื่องการตลาดนะคะ แล้วก็ในแต่ละแพลตฟอร์ม วิเคราะห์สินค้าธุรกิจของเราว่าสามารถจะขยายไปหา target ลูกค้าค่ะ ที่ไหนได้อีกนะคะ คือไม่ฝากอนาคตทั้งหมดไว้ที่แพลตฟอร์มเดียวนะคะ ตรงนี้จะเรียกว่าเป็นการขยายฐานลูกค้านะคะ แล้วก็สอนมีการ เทรนนิ่งด้วยทุก skill เลยนะคะ ที่ มันน่าจะเหมาะสมกับทางธุรกิจ อย่างนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษานะคะ รวมถึงช่วยในเรื่องของ Content Marketing การวางรูปแบบคอนเทนต์นะคะ โปรแกรมนี้จะสอนให้คุณเข้าใจและเป็นการทำงานร่วมกัน ให้คุณเข้าใจแล้วก็เดินได้ในออนไลน์ ทำงานในออนไลน์ได้อย่างเป็นระบบนะคะ ปกติเนี่ยโปรแกรมนี้เฟิร์นจะดูแล 6 เดือนนะคะ แต่ว่าในช่วงโควิดเนี่ยจะยืดเวลาให้ consult ได้ 1 ปี รวมทั้งสิ้นนะคะคือ 1 ปีค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะที่จะเข้าออนไลน์เต็มระบบนะคะอย่างเป็นรูปแบบนะคะโดยที่มีที่ปรึกษามีคนช่วยนะคะแล้วก็ training สอน skill ให้ด้วย One Stop Service จบที่นี่แล้วนะคะก็ติดต่อมาได้ที่หลังไมค์นะคะทักแอดมินไปได้เลยบอกว่าขอเข้าโปรแกรม One Year Business Coaching นะคะเป็นราคาพิเศษที่ลดให้ในช่วงนี้นะคะปกติเนี่ย เฟิร์นจะดูแลในส่วนของธุรกิจแบบนี้เนี่ยปีหนึ่งประมาณ 590,000 นะคะแต่ว่าตอนนี้จะมีลดราคาที่เรียกว่าราคาสุดว้าวมากๆใครที่เอาจริงนะคะทักเข้ามาได้เลยนะคะแจ้งแอดมินได้เลยแล้วเจอกันค่ะ